รู้หรือไม่ รัสเซียเคยสูญเสียเรือดำน้ำนิวเคลียร์ทั้งลำภายในวันเดียว 12 สิงหาคมปี 2000 เรือดำน้ำนิวเคลียร์ K-141 Kursk ของรัสเซีย จมลงในทะเลบาเรนต์ระหว่างฝึกซ้อม ลูกเรือ 118 คนเสียชีวิตทั้งหมด ต้นเหตุมาจากหัวรบฝึก หรือดัมมี่ตอร์ปิโด ที่มีสารเคมีชื่อ HTP รั่วทำให้เกิดระเบิดลูกโซ่ต่อเนื่องภายในเรือ ลูกเรือ 23 คนรอดอยู่ชั่วคราวในห้องท้าย แต่ขาดออกซิเจน และระบบกรองอากาศเสีย จนไม่รอดในที่สุด การช่วยเหลือล่าช้า เพราะรัสเซียไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากต่างชาติ จนผ่านไป 5 วัน จึงพบว่าไม่มีใครรอด นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์สุดสะเทือนใจ ที่โลกไม่มีวันลืม พิน ถ้าแค่ฟังคลิปก็เก่งขึ้นได้ จะอ่านให้เหนื่อยทำไม ติดตามไว้เลยจ้า ช่องนี้เอาความรู้มายัดใส่หัวแบบนุ่มๆ